เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการปลูกสะระแหน่ให้ยอดใหญ่ใบสวย ขั้นตอนแรกเราจะเลือกท่อนพันธุ์สะระแหน่ก่อน เราควรที่จะเลือกสะระแหน่ที่มียอดใหญ่ลำต้นแข็งแรงปลอดโรคการตัดนะครับ เราจะตัดให้ความยาวประมาณ สิบ เซนหลังจากที่เราแต่งกิ่งแล้วเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการชำหนึ่งขวดเนี่ยเราควรที่จะใส่ไม่ให้แน่นจนเกินไป หลังจากที่เราจัดเรียงเรียบร้อย เราก็สามารถที่จะหย่อนลงไปในน้ำได้เลย เราจะให้จมอยู่ในน้ำประมาณ สอง นิ้วนะครับ หลังจากที่เราชำเสร็จแล้ว เราจะใช้เวลา สี่ถึงห้า วันเขาก็จะแทงรากออกมานะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะนำไปปลูกลงดินได้เลย ในวันนี้นะครับเรามีตัวอย่างที่เราทำมาแล้ว พร้อมที่จะปลูกลงดินได้แล้ว ตัวนี้เราใช้เวลาชำห้าวัน ในวันนี้เราจะปลูกในถุงเพาะเราใช้ถุงเบอร์สามนะครับสำหรับสะระแหน่นะครับเราควรที่จะปลูกให้ลึก หลังจากที่เราปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการรดน้ำในการรดครั้งแรกของการปลูกสะระแหน่เราจะต้องเตรียมก็คือน้ำเปล่า ห้า ลิตร มีน้ำปูนใส สองร้อยห้าสิบ ซีซีพอ ซึ่งคุณสมบัติของน้ำปูนใสจะช่วยในเรื่องของการควบคุมและป้องกันโรคที่จะมาเกิดกับสะระแหน่นะครับ